กาวีปีนานาคีตาลีขีกากำเน็าขามาด้วยตอนพึกงลูมันนะะ่นเลครับอันนี้เป็นตอนพึกงรู้ของดั่งขัดแกนนะครับเนาะมาอ่านจำกันคะ่ะกาแคยักกาว่าดั่งขัดแกนจำเตวีกาวีป้าดั่งขัดแกนจำนาปี นาแคยักนาปีนาหน้าแคยักจำนาก้าด่งขัดแกนยักจำกีนากีตาแคตาลาดังขัดแกนลีตาลีข้าด่งขัดแกนยักขีก้าแค่จำนากา้าขีกกากาวีปีนานากีตาลีขี่กาป้าแคยักจำปาอาด่งขัดแกนยักอี ยะแค่จำนายามาดังขัดแกนมีปาอีญามีก่าแค่ยักจำกาตาดังขัดแกนยักจำตีลาแค่ยักลาหาแค่จำเตห้ากาตีลาห้ามาดังขัดแกนมีป้าดังขัดแกนจำนาปีลาดังขัดแกนลีนาแค่ยักนามีปีลีนาะยาแค่ย,กยักยาว่าแค่ยักจำวา มาดังขัดแกนมีหาแค่จำนาฮอายาวามีหะตาดังขัดแกนจำเตอร์ตีมาแค่จำนามาข้าแค่ยักจำขาตาแค่จำเตอร์ตีต้มาขาตาปาอีญามีกาตีลาหา่ามีปีลีนาย่าวามีฮะตีมาขาตาป้าดังขัดแกนยักจำปี ยาต่างขัดแกนยักษ์จำยีว่าแค่ยักษ์จำวามาาแค่จำนามาปียีวามายากแค่ยากยาข้าต่างขัดแกนยักษขีมาาแค่จำเติมาข้าแค่ยักจ์จำคายาขีมาาคามาาแค่จำเติมาป้าต่างขัดแกนจำนาปีลาดต่างขัดแกนลีนาแค่ยักนามาปีลีนามาาแค่จำเติมา ป้าเค่ยักษ์จำปาอาตังคัดแกนยากอีห้าเค่ยักเต๋อห้ามาปาอีห้าป้าเค่ยักษ์จำปาอาตังคัดแกนยากอีท่าตังคัดแกนยากทีหน้าเค่ยกักษนาปาอีทีนาปียีวามายากขีมาคา่ะมาปีลีนามาปาอีห้า ปาอีทีนาะว่าดังขัดเกนจำนาวีห้าแค่จำนาหา้าลาดังขัดเกนลีนาแค่ยากนาวีหาลีนาะป้าดังขัดแกนยักจำปีก่าแค่ยากกาว่าดังขัดเกนจำเทวีว่าแค่ยากจำวาปีกาวีวามาดังขัดเกนจำนามีตาดังขัดแกนยักจำตี ป้าเค่ยักจำปาท่าดังคัดแกนจำนาที่มีตีปาที่ป้าดังคัดแกนยากปีกาแค่ยักจ์จำกานาแค่ยักนานาแค่ยักนาตีกานานายากแค่ยักษยาลาแค่ยักจ์จำลาลาดังคัดแกนยากษ์จำลีว่าแค่ยักจ์จำวายาลาลีวาวีฮาลีนาปีกาวีวา มีตีปาทีปีกานานายาลาลีวาปีีวามายาขีมาคามาปีลีนามาปาอีห้าปาอีทีนาวีห้าลีนาปีกาวีวามีตีปาทีปีกานานายาลาลีวา อ่ะคะอันนี้ก็เป็นตอนพึกงูของต่างคัดแก่นนะคะเนาะอันนี้นก็ย้อนให้พี่น้องเขาแก้มนะคะเนาะตั้งสีปลูกเสีเนาะ,ะอรับเนาะปั่นหลายๆกล้มหลายๆหลอดนะคะเนาะมันตีไหลให้หรือเขาต้องสีก่อานดาังนั้นมันตีง่ายนะคะเนาะพวกเขาไหลย่านะครัเนาะอ่ะคะตอนตาวันเมื่อไนร่ก็สั่งว่าพี่น้องเขาปองใจเรื่องหืน่นก็นอออกคอมเมนต์มาถามในเพจเฟซบุ๊กของไทยมูดิวชแน,นลนะคะเน,นาะคอมเมนต์บรรทัดถามถึงเลยคะ่ะเนาะสอนคาสอนเขาเจะห้ามเขาใจะเนี่ย ่าย้อนให้พี่น้องเขาคอมเมนต์มาปันนะนคัเนาะยกกอดิมีอ่าทิกตอกนะคันน้องอ็ข้าวก็อะไรอ่าเฮ็ดไว้นคัเนาะก็ส่งมาพี่น้องเขาเจดใจนะคัเนาะก็ย้อนให้กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเขาที่อันไล่เห็นดีกั่นนะคัเนาะงอีเขามีใจใครเห็นสิหนังเขาที่ไล่เห็นนั่นไงย้อนหาพี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามันเขาตั้งเพจอ่าในโมเดลชแนล ทางยูทูบไดโมเดล a n แนลนะครับเนาะนอย่าวกั้างทิกเตอรข่าวซองนะครับเนาะโอเคตอนต่าวันมันในกอย้อนขึ้นหรือมองนายก่อนนะครับเนาะทบนกันหม่ใ้คลิปวิดีโอตั้งนานี่ครับโอเคมสวอสดีค่ะ